สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูเมย์เช่นเดิมค่ะ ในชั่วโมงวิชาภาษาไทย เราก็จะยังอยู่บทที่ 6 นะคะ แต่วันนี้เราจะเป็นการทบทวนนะคะ เรื่องคำพ้องความค่ะ เด็กๆ เตรียมเอกสารและก็อุปกรณ์การเรียนขึ้นมาเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบฝึกหัดจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นแนวคำตอบนะคะ เด็กๆสามารถที่จะเขียนแนวคำตอบที่คุณครูเมย์ให้ไว้นะคะ สามารถเขียนเอกสารของเด็กๆได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาทบทวนนะคะ เรื่องคำพ้องความกันค่ะคำพ้องความคืออะไรคะเด็กๆ ก็คือคำที่เขียนต่างกันใช่ไหมคะอ่านออกเสียงต่างกัน แต่มันมีสิ่งเดียวที่คุณครูเมย์บอกไปแล้วว่าคำพ้องความมันมีสิ่งเดียวที่เหมือนกันก็คือ ความหมายเหมือนกันค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆนะคะ เรามาดูที่คำที่1ค่ะวนากับไพรเด็กๆก็เขียนเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ เมื่อเขียนไม่เหมือนกัน แน่นอนค่ะ การอ่านก็จะไม่เหมือนกัน อ่านว่าวนากับไพร ความหมายเหมือนกันก็คือหมายถึง ป่านั่นเองค่ะ เก่งมากเลย ต่อมาคำที่2นะคะ เวหากับอัมพรสองคำนี้เขียนไม่เหมือนกัน อ่านไม่เหมือนกัน แต่มีความหมายเหมือนกันก็คือหมายถึงท้องฟ้านั่นเองค่ะ ต่อมานครกับกรุง เขียนเหมือนกันไหมลูก ไม่เหมือนใช่ไหมคะ อ่านเหมือนกันไหมคะ ก็ไม่เหมือนอีก แต่มีสิ่งเดียวที่เหมือนกันก็คือ ความหมายนครกับกรุงมีความหมายว่าเมืองนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาดูคำที่4ค่ะ ก็คือคำว่าอัคคีใช่ไหมคะ อัคคี และก็เตโชสองคำนี้เขียนไม่เหมือนกัน อ่านก็ไม่เหมือนกันนะคะ แต่มีความหมายว่าไฟนะคะ อัคคีเตโชมีความหมายว่าไฟ ต่อมาค่ะคำที่5นโรดมกับอดิศรสองคำนี้ก็เขียนไม่เหมือนกัน อ่านไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามีความหมายเหมือนกันก็คือหมายถึงกษัตริย์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวคุณครูเมย์ขอทวนหนึ่งรอบนะคะวนาไพรมีความหมายว่าป่า เวหาอัมพรมีความหมายว่าท้องฟ้า นครกรุงมีความหมายว่าเมือง อัคคีเตโชมีความหมายว่าไฟ และนโรดมกับอดิศรมีความหมายว่ากษัตริย์เก่งมากค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราเรียนคำพ้องความแล้วนะคะ เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดใบงานครั้งที่ 8 กันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นใบงานครั้งที่ 8 นะคะ ก็คือให้เด็กๆไปเขียนคำที่มีความหมายว่าดอกไม้ ป่านะคะ นก ช้าง แล้วก็กษัตริย์มานะคะ คุณครูเมย์ก็จะเขียนให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วนะคะ เด็กๆก็สามารถนำไปเขียนในเอกสารของตัวเองได้เลยนะคะ อย่างเช่น ดอกไม้ คำที่มีความหมายว่าดอกไม้ก็จะมีคำว่า โกสุม บุษบา บุปผา สุมาลี แล้วก็ผกาค่ะ คำที่มีความหมายว่าป่านะคะ ก็คือ อรัญ พนาดร ไพรวัน พงพี และไพศาลค่ะ คำที่มีความหมายว่านกนะคะ ก็คือ วิหก บุหลง ทิชากร ปักษี แล้วก็สกุณี คำที่มีความหมายว่าช้างก็คือ กุญชร หัตถี คชา อัยรา แล้วก็หัสดินนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยนะคะ คำที่มีความหมายว่ากษัตริย์ก็คือ ราชา ภูมินทร์ จักรพรรดิ นฤบาล และก็บพิตร เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราเรียนคำพ้องความแล้ว แล้วก็ได้รู้ความหมายของคำพ้องความเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อย่าลืมนะคะทำแบบฝึกหัดส่งคุณครูเมย์ด้วยนะ ถ้าเด็กๆไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามคุณครูเมย์ได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นการเรียนนะคะคำพ้องความแล้วก็แบบฝึกหัดใบงานครั้งที่ 8 นะคะ เป็นวิดีโอสุดท้ายนะคะสำหรับการเรียนภาคเรียนที่ 1 ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ คุณครูเมย์ก็อยากจะฝากให้เด็กๆนะคะ ทบทวนเนื้อหา แล้วก็ตั้งใจทำข้อสอบนะคะ ขอให้เด็กๆโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ